สนับสนุนโดย Snail สนับสนุนโดย Triple X
Men Swing นะฮะสนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center ครับ วันนี้อยู่กับโปรนพครับ สวัสดีครับพี่นพครับ
สวัสดีครับคุณอาร์ตครับ
วันนี้นะครับมีวงสวิงของนักกอล์ฟท่านไหนมา analyze ครับ
ก็ในช่วงหลังเราทำวงสวิงของโปรกันไปเยอะแล้วโดยใช้เครื่องเกียร์กอล์ฟวันนี้ลองกลับมาใช้
ครับ
Swing Catalyst กันบ้างนะครับโดยมีวงสวิงของนักกอล์ฟเยาวชน
อือฮึ โอ้โห
นะครับก็
เรียกว่าเป็นนักกอล์ฟเยาวชนสาวแสนสวยเลยนะ ตัวเล็กน่ารักนะ
ตัวเล็กน่ารักก็เป็นนักเรียนผมเองนะครับชื่อน้องโมจินั่นเองนะครับ
ครับผม อือฮึ
โดยน้องโมจิเองก็เป็นนักกอล์ฟวัย10 ปีนะครับแล้วก็เล่นกอล์ฟมานานแล้วแต่ว่าก็ยังมีปัญหาในวงสวิงในบางจุดนะครับล่าสุดเนี่ยน้องไปเปลี่ยนไม้มาปรากฏว่าไม้เนี่ยค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็ผมก็เลยบอกให้ไปตัดแล้วก็
อือหือ ครับผม อืม อืม
modify ให้ไม้เนี่ยเหมาะกับตัวละแต่ว่าการที่เขาใช้ไม้ยาวในช่วง
ครับผม
2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
ส่งผลเสียในวงสวิงอย่างไม่น่าเชื่อ
เฮ้ย การที่ไม้ยาวเนี่ย
จริงๆคุณนะ
มันมีผลเสียอะไรบ้างพี่นพ
โอ้มีผลเสียหลายอย่างเลยนะครับทั้งเรื่องของการ set up ทั้งเรื่องของการเข้าปะทะลูกเนี่ยมันก็ต้องมีการชดเชยไป
อือฮึ ครับ
นะครับโดยเดี๋ยวผมจะให้ดูวงสวิงของน้องโมจิในช่วงต้นชั่วโมงที่มาแก้หลังจากที่ตัดไม้แล้วนะแต่ว่าวงสวิงเนี่ยยังเป็นวงสวิงที่เสียอยู่
อือฮึ
นะครับก็คือให้ดูวงสวิงทางด้านขวาตรงนี้นะครับถ้าคุณนัทดูเนี่ยจะเห็นว่าตอนช่วง set up เนี่ย
อันไหนเป็นวงที่แรกก่อนครับ
อันขวา
ด้านขวา
ใช่นี่คือวงสวิงที่ ตอนใช้ไม้ยาวนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นไม้ที่ตัดแล้วนะครับแต่ว่ายังติดการ
อือฮึ ครับผม
set up แบบไม้ยาวอยู่ก็คือจะเห็นว่าแขนของน้องเนี่ยจะค่อนข้างยกขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยคุณอาร์ตดู
อ๋อใช่ โอ้โหปกติมันอาจจะต้องทิ้งดิ่งลงไปนะอันนี้เขาเหมือนกับเขาเก่งนิดนึง
เห็นไหม ใช่ เก่งขึ้นมาแล้วเขาก็คือพยายามยืนตัวตรงแล้วก็ยืนค่อนข้างห่างทำให้แขนเขาเนี่ยเหมือนกับล็อกเอาไว้แบบนี้นะเพราะไม้มันยาวไงคือถ้าเกิดว่ากดลงไปทิ้งดิ่งเนี่ย
อือฮึ ครับ อืม อ๋อ ไม่ได้ แล้ว
lie angle มัน upright เกินไป
ถูกต้องมัน upright ปุ๊บอือฮึ
ก็เลยต้องแอนอย่างนี้ขึ้นนะครับโดยการทำแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นข้อเสียก็คือมันจะล็อกข้อมือไม่ให้ทำงานเราจะเห็นว่าในช่วงที่
ครับผม อืม
backswing ขึ้นมาเนี่ยน้องจะไม่มีการหักข้อมือเลยนะครับถ้าเราดูจาก
อืม
ด้านหน้าตรงนี้ข้อมือเนี่ยแทบจะไม่หักเลยถูกไหมคุณนัท
โอ้โหเรียกว่าขึ้นเป็นท่อนเลยนะ
เป็นแท่นเดียวกันเลยนะครับแล้วไม่มีการหักข้อมือเลย
เออ
สิ่งที่มันไม่ดีตรงนี้เลยก็คือว่าทำให้ลำตัวเนี่ยค่อนข้างโยกหัวนะฮะศีรษะเนี่ยค่อนข้างโยก
โอ้โห
แล้วก็เวลา downswing กลับมาเนี่ยให้ดูจากด้านนี้นะครับ คุณน้าจะเห็นว่าเขาจะมีการโถมตัวมาข้างหน้า
อ
ตรงนี้เห็นไหมว่าศีรษะเนี่ยเลย
ืม โอ้โห
จากตอน set up เยอะเลย
อันนี้เรียกว่าครบสูตรนะฮะ อันนี้
นะฮะ set up ตรงนี้นะครับตอน downswing มาหัวศีรษะเนี่ยกลับมาข้างหน้าเพราะว่าเขายืนไกลพอเขายืนไกลเนี่ยเขาต้องเคลื่อนเข้าไปหาลูก
ครับ อือฮึ อา ถูกต้อง เขาก็ต้องเรียกว่าโถมเข้าไปตีลูกแหละอือฮึ
นะครับ ใช่แล้วก็บวกกับการที่เซตข้อมือไม่ได้เนี่ย แนวสวิงก็จะค่อนข้างแบน
ครับ
swing path อันขวาเนี่ยประมาณ 8-10 R หรือว่า
โอ้โหเข้า inside out เยอะจัด
ใช่เยอะมากๆ ด้วยความที่มันเซ็ตข้อมือไม่ได้ก็ตีเป็นวงกวาดเลยนะครับ
ครับ อ่า
ดังนั้นลูกก็จะ push ออกขวา
อือฮึ
นะครับ แล้วก็
ไปขวาแน่นอนหรือลูกไหนที่
ออกขวา
inside out เยอะจัดเนี่ยบางที snap เร็วก็ snap hook เข้าหาคนดู
ใช่ ใช่
<laughs> นะฮะ
<laughs> ลูกก็จะไม่ลอยด้วย
ลูกไหนไม่ลอย
นะครับ ดังนั้นพอรู้อย่างนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับได้ด้วยการปรับ setup คุณอาร์ตนะครับ
ครับ
อันซ้ายเป็นอันที่ผมปรับแล้วจะเห็นว่า
เฮ้ย
ถ้าดูเนี่ยเห็นไหมฮะ
ดูสวยขึ้นเยอะเลย
คือทิ้งแขนลงมาสบายๆนะครับ
ครับ
แล้วก็เนี่ยจะเห็นว่าถ้าดูจากด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีการเกร็งของแขนเหมือนตอนแรกละ
รู้สึก relax ขึ้นเห็นเลยนะ
ใช่ relax ขึ้น
ครับ
นะครับ แล้วก็ตอน backswing เนี่ยผมบอกให้น้องเนี่ยเซ็ตข้อมือขึ้น ซึ่ง ให้เขาพับข้อศอกมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ข้อมือเนี่ยมีการพับมากขึ้น เทียบกับของเดิมที่
อ้อ โอ้โห
เขาจะเซ็ตไม่ได้เห็นไหมฮะ
นี่แค่ต้นชั่วโมงกับปลายชั่วโมง
ต่างกันขนาดนี้
เปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอฮะโอ้โห
ใช่ครับถ้าดูจากตรงนี้นะฮะ จะเห็นว่าของเดิม
ลองดูนี่เหมือนกับขึ้น top swing เป็นไงบ้าง
ของเดิมเนี่ยอันขวาเนี่ย น้องจะลากไปใต้เส้นเห็นไหมครับ
โอ้โหอันนี้เนี่ย inside out เยอะจัด
เยอะเลย ใช่ในขณะที่อันซ้ายเนี่ยเซ็ตข้อมือขึ้นมา
เข้าในมากๆอันนี้เนี่ย อันซ้ายนี่โอ้โหพอดี plane เลยเข้าตามสูตร9นาฬิกา
ใช่ on plane ใช่ครับ ก็จะขึ้นมา on plane พอดีนะครับแล้วก็ที่
ครับผม
top swing ก็จะ
โอ้ พอดีเลย
ตำแหน่งนี้เลยนะครับนี่ที่
โอ้ขึ้นสวยเลย
ของเดิมเนี่ยเขาจะเซ็ตข้อมือไม่ได้ เขาก็จะ
อ่า
แบนๆน่ะวงจะแบนๆนะครับ
อ่า
แล้วก็พอตอนลงนะ ในเมื่อเราขึ้นได้แล้วนะครับ balance ดีแล้ว แล้วก็ยืนเนี่ยไม่ได้ห่างเหมือนตอนแรกแล้วเนี่ยนะครับ ตอนลงดูศีรษะนะครับ
หัวก็
เห็นไหม
เรียกว่าอยู่ที่เดิม maintain ที่เดิม
maintain อยู่ที่เดิม ใช่นะครับ เพราะว่า balance เขาได้นะครับ แล้วก็ยืนตรงนี้ผมให้
ครับ
feel ว่าน้ำหนักอยู่ปลายเท้ามากขึ้น
ครับ
ถ้าคุณนักสังเกตดูดีๆ อันเนี้ยปลายเท้าของสองข้างเนี่ยจะขยับนิดๆก็คือน้ำหนักมันลงส้นเยอะแล้วก็ยืนห่าง
เผยนิดๆอ่า อ่า
ทำให้ตอน downswing ลงมาเนี่ยน้องต้องขยับมาข้างหน้าเพื่อเคลื่อนเข้าหาลูก
สุดท้าย
แต่ว่าอันซ้าย
ให้ยืนอยู่อ่ะสุดท้าย
ใช่ถูกต้อง
เขาก็เลยต้องโถมมาข้างหน้าหน่อยนึงเพราะตอนแรกยืนที่ส้น
ใช่ แต่ว่าอันซ้ายเนี่ยผมให้ยืนค่อนปลายมากขึ้น
คอนปลายนี่ปุ๊บ
ดังนั้นตอนลงมาเนี่ยเขาจะไม่ต้องมาปลายมากกว่านี้ละ
โอ้ perfect เลย
ก็จะลงมา on plane
โอ้โหเรียกว่าการถ่ายน้ำหนักอะไรส้นเท้าการดู
นะครับ
movement ของเท้าสวยงามมาก
แล้วก็จบวงได้ด้วยนะครับ
อือหือ
ก็ ให้ดูอีกทีนึงจากด้านหน้านะครับ จะเห็นว่าเขาเซตข้อมือได้ balance ดีแล้วก็จบวงได้
โอ้โห
นะครับ
สวยเลยครับ
ก็ผมว่าเป็นเรื่องที่ผู้ปกครองหลายคนอาจจะมองข้ามในเรื่องความยาวของไม้เนี่ย
อือหือ
คือบางทีเราคิดว่า น้องสูงพอละใช้ไม้ยาวได้แต่อย่าลืมว่าความยาวแขนของเด็กแต่ละคนไม่เท่ากัน
อืม ไม่เท่ากันถูกต้อง
อย่างเคสของน้องโมจิเป็นคนที่แขนยาว
อ๋อ
ดังนั้นบางทีอาจจะใช้ไม้ที่ยาวขนาดนี้ไม่ได้
ไม่ได้คือต้องความจริงต้องทำการ fitting นะท่านผู้ชมคือ
ใช่
บางคนเนี่ยตัวสูงแขนสั้นตัวสั้นแขนยาวมันมีหมดอะ
อืม อืม คือมันมีหมดใช่ดังนั้นความสูงเท่ากันอาจจะใช้ไม้ไม่เท่ากันก็ได้
ใช่ อือฮึ ครับผม
นะครับนี่ก็เป็นเคสหนึ่งของการ fitting ไม้ที่มีความสำคัญแล้วก็พอเราทราบแล้วว่าไม้เนี่ยไม่เหมาะก็ไปแก้ซะพอมาแก้เสร็จปุ๊บก็ปรับวงได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับผม ครับ ยังไง tie-in นิดนึงเข้ามา fitting ที่ Artofgolf Fitting Studio ได้นะฮะ
ครับยินดีเลยยินดีเลยครับ
ครับผม โอเคฮะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่นพมากๆนะฮะสำหรับเรียกว่า
ครับ
trick ดีๆนะครับเกี่ยวกับสวิงของน้องโมจินะครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่นพมากๆครับ
ครับยินดีครับ
สนับสนุนโดย Snail สนับสนุนโดย Triple X
Kaboom, baby! PXG, nobody makes golf clubs the way we do, period.